สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะ มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสตาร์เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องคะมีไผได้ใครตามชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อไหม ของชอเชษชัยเข่าเต็มเต็มเอาคือบ่เขียนให้เพิ่น คือบ่เขียนว่าเข่าตัวใดเลขออกหยัง คุณมาดาม คุณมาดามเจ้าขา ลาวสตาร์ออกอะอะไร โอ้ย ของผู้อื่นเขียนหมดยกเว้นช่อเชษชัยพ่อแม่พี่น้อง ของเลขมีที่มากกะเขียน แต่ว่าช่อเชษชัยบัดบ่เขียนเข้าอย่างตาหน้าตาเสยเก้าหา แต่ว่าบ่เขียน เลขที่ออกให้เพิ่น โอ้ย คุณมาดาม ผิดแล้วผิดอีกแล้วเจ้า อ่ะเขียนให้แล้วพ่อแม่พี่น้อง ลาซาตามเคย ไม่ผิดไม่ใช่มาดามคนเดิมเนาะอ่ะขอโทษขออภัย ลืมเขียนในเพิ่นลาวสตาร์ออกศูนย์เก้าห้า บนล่างออก หกเจ็ด เป็นจังไหนมีใครได้ใครตามกับชอเชษชัยไหม แต่ถ้ายังบ่ได้บ่ตามมื้อนี้เฮามาติดตามชมต่อรั่วๆไปนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้าและหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะให้กับดารามาดามให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ช่องนี้จะมีแต่ลาวสตาร์ ฮานอย แล้วก็ลาวสามัคคีมีทุกวันสายขยันมาทางนี้เนาะ แต่ว่าลาวพัฒนา รัฐบาลไทยให้ไปช่องมาดามคำนวณชาแนลเนาะค่ะ อ่ะมื้อนี้มาตามต่อไผสิตามของชอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มา ลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้า ผลออกวันที่หกเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ลาวสตาร์ของชอเชษชัยให้มาเจ็ดกับแปดสองตัวสี่หาง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ แปดเก้าแปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว เจ็ดแปดเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัย แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มา ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้องหกก็มาเจ็ดก็มีเอ้ยห้าก็มาเจ็ดก็มีพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ จับคู่ให้บ่ถูกให้เจ็ดเจ็ดออกหกเจ็ด มื้อนี้ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เพื่อจะเข้าจะปังเพราะว่าเลขมีที่มาก็ถือว่าเดินดี ก็ถือว่าเดินดีอ่าเลขมีที่มาให้มา รูด ลาวสตาร์บ่ายสองโมงบ่ายสามโมงสี่สิบห้า วันที่หกค่ะ หนึ่งกับสามสองตัวสี่หางหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามหกสามเจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามสามตัวสามหาง หนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสาม สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สามหก สามเจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งสามเจ็ด แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของล็อกจิกผ้ารวยกับไปคือกันโอ๊ยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ของล็อกจิกผ้ารวยกับเข่าไปคือกันตัววิ่งตัวรูด ห้ากับมาบนเจ็ดกับมาล่างให้เจ็ดเจ็ดออกเจ็ดหกคือกันมื้อนี้ไปไม่ตามต่อ ใครเป็นแฟนคลับของล็อกจิกพารวย คนสวยใจดี มาปะตามต่อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดลาวสตาร์ สามกับห้าสองตัวสี่หาง สามศูนย์สามหนึ่ง ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้า สามตัวสามหาง สามห้าศูนย์สามห้าหนึ่งสามสามห้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ สามศูนย์ห้าศูนย์สามตัวเน้นไปเม็ดเดียวหางเดียว สามห้าศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกกิกผ้ารวยเนาะอ่ะไปต่อบัดนี้อ่ะเป็นของเลขลับนางฟ้าซ้ายวิ่งซ้ายรูดห้ามพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ ลับนางฟ้ากับเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่าง บนมาห้านะคะล่างมาหกให้หกหกออกหกเจ็ด คือกันเสียดสิวคือกัน มื้อนี้มือไม่ไปไม่ตามตัวตามติดใครเป็นแฟนคลับรับนางฟ้าห้ามละสายตา ห้ามละสายตาเพื่อนพี่น้อง เลขลับนางฟ้าให้มารูด ลาวสตาร์เจ็ดกับแปดสองตัวสี่หาง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหาง เจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปดสองเจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ แปดโลดที่แปดเนาะ อ่ะแคปหน้าจอ แคป เน้นไปที่แปดหนึ่งแปดสองสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว เจ็ดแปดหนึ่งแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร อ่ะไปต่อเป็นของ เป็นของ ของมาดาม ไปต่อเป็นของมาดามเด้อค่ะเด้อของมาดามกับเขาแต่ตัววิ่งตัวรูดพ่อพี่น้องจับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ ให้เก้าสามออกเก้าห้า ให้เก้าสามออกเก้าห้าเมื่อนี้ไปไม่ตามต่อ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดหามพลาดพ่อพี่น้องเดินดีอยู่เดินดีอยู่จับคู่กะ มีเข่ามีหลุดเนาะส่วนมากกะ ตัววิ่ง ตัวรูดเดินดีอ้าวใครจะตามของดารามาดามเมื่อนี้มาดามให้ วิ่งบนล่างรูดที่หกกับเจ็ดสองตัว สี่หางหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเบิ้ลก็จะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง หกเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหกหกเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่หกเก้าเจ็ดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกเจ็ดศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดารามาดามเมื่อนี้เนาะแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณต้องกราบขอโทษขออภัยซ่องสุวรรณบ่ผ่านเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ตามต่อตามติด ซองสุวรรณไม่ผ่าน เมื่อนี้ไปใหม่เมื่อนี้อาจจะเป็นของซอง สุวรรณก็เป็นได้เนาะอ่ะชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผจิ้มของคนนั้นเนาะ ซองสุวรรณให้มารูดลาวสตาร์สองกับสี่สองตัวสี่หาง สองห้าสองหกสี่ห้าสี่หกเบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่ห้าสองสี่หกสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่รูดที่สี่เน้นไปที่สี่ห้าสี่หก สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสองสี่ห้าแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะเป็นของเซียนหนุ่ม ของเซียนหนุ่มกับบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องค่ะต้องกราบขอโทษขออภัยวันนี้วันใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มารูดลาวสตาร์ห้ากับหกสองตัว สี่หาง ห้าแปดห้าเก้าคือบ่หายมาหาเก่าเห็นเนาะ หกแปดหกเก้าเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหกหกสามตัวสามหางห้าหกแปดห้าหกเก้า ห้าห้าหกสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ ห้าเก้า หกแปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวห้าหกแปดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็น เป็นของเลขเด่นเนาะค่ะเนาะของเลขเด่นถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้อง เด่นเดินดี คันเฮาเอาไปไปวิ่งไปรูดเนาะบ่พลาด ถ้าเอาไปวิ่งไปรูดคำว่าเอาไปวิ่งก็คือเฮาเอาตัวเด่นนี่แหละเนาะ นี่เม็ดเดียวพ่อแม่พี่น้องเม็ดเดียว ก็ถือว่าผ่านแล้วนี่เข้าไปที่บนห้านะคะ เพราะว่าลาวสตาร์ออกศูนย์เก้าห้าบนล่างออก หกเจ็ดก็เข้าไปที่เจ็ดนะล่าง แต่มันมีสามตัวเฮาบ่สามารถสิวิ่งสามตัวได้เนาะอ่ะใครสิจัดก็จัดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาตามต่อตามใหม่ เอาแต่ตัวเด่นลองเบิ่งว่าจักงวดเข้าและจักงวดหลุดเนาะเอาเบิ่งประวัติจักหน่อยก็ได้สั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ แม่นแม่นแม่น คุณมาดามนั่นประวัติหนึ่งมาให้เห็นค่ะ หนึ่งเป็นตัวเด่นสุดๆก็เข้าไปที่หนึ่งหนึ่งห้าเนาะ เข้าไปที่บน อ่างวดนี้บ่มาเด้อค่ะเด้องวดนี้ไม่มาเด้อตัวเด่นเนาะมาแต่ตัวรองทั้งบนและล่างเนาะตัวรองมาบนล่างตัวนี้มาค่ะแต่ว่าเป็นสองตัว เด่นสองตัวเพิ่งจะเฮ็ดมากก็ถือว่าเดินดีถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้องกำลังจับทางถือ มื้อนี้ไปไม่ตามต่อตามติดเลขเด่น เจ็ดเซียนดังลาวสตาร์ ให้มา เจ็ดเม็ดเดียว ตัวเด่นนะคะเด่นสุดๆเจ็ดเม็ดเดียวตัวรองหกมีหกมีแปดมีสามถ้าจับคู่ก็จะเป็นเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดสามเพราะว่าบ่ได้จับถูกหางเนาะ จับให้คร่าวๆซื่อๆพ่อแม่พี่น้องอ่ะคันชอบจับเองก็จับเนาะคันบ่ชอบจัดเฮาก็สายวิ่งสายรูด จับตามองไว้อ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ